สวัสดียามมื้อเช้าครับ ไก่มันแล่นนำคน มันบ่ทันได้กินข้าว บ่มีข้าวบ่ทันไป ซื้อข้าวอยู่ อันนี้ก็สิส่งมื้ออื่นนี่ล่ะครับ นี่ ไก่มีส่งมื้ออื่นหลายโตอยู่เพราะมื้ออื่นนั่นเขา ไอ้ส่งไก่มื้ออื่น อื่นส่งก็ประมาณจัก สี่ห้าโตนี่ล่ะ ถึงมากองกันอยู่ทางหลังเบิดล่ะ บ่ทันได้หว่านข้าวแต่หว่านข้าวก็ไปหมดแล้วล่ะครับนี่บ่ทันได้หว่านข้าว กลุ่มหนึ่งกับพุ่นอยู่ในสวน ข้าวบ่ทันได้มี เป็ดก็บ่ทันกินข้าว นี่บักเยี่ยครับนี่ จับมาครอบ มื้อสองสามมื้ออะมัน ตีกันสี่โต ตัวหนึ่งไปแล้วลำใหญ่ครับนี่ มันหลงกันเลยพวกนี่งามตัวนี้งามครับบักเยี่ยตัวนี้ เนี่ยงามครับที่แรกว่าจะเอาไว้เล่นเองนี่ นี่คู่มัน คู่มันบักนี่บ่แม่นเยี่ยออกเป็นสีนี่ อันนี้ก็งามสูงหงอนตั้ง ตัวนี้คือสิบ่แบ่งหรอกเพราะว่าจะเอาไว้จะเล่นเองตัวนี้ หงอนตั้ง เนี่ยที่แรกว่าเอาไว้เล่นเองนี่สองตัวเนี่ย เนี่ย อันนี้คอกสามครับนี่ แม่มันตุยไปแล้ว แม่มันลำใหญ่แม่มันสีเขียว นี่บักก๋อยครับบักก๋อยยังอยู่ครับก๋อยนี่ชนะมาสามเทียนี่ก๋อย เอาว่าขนาด หน้าแดงแป๊ดเลย ก๋อยชนะมาสามเทียอยู่มันสองเจ็ดสองแปดครับ ตอนนั้น ทางน้ำหนักได้อยู่สองเจ็ด หนาหุ่นหนาครับ สองแปดประมาณสองเจ็ดสองแปด อันนี้ก็ไปปั๊มมาหมู่บ้านนี่ครับ ตีกระเดือกครับนี่ ตีกระเดือก บักเขียวตัวนี้ตีกระเดือกไอ้ หักเขาอยู่สี่เทียครับนี่ โอ้ตีกระเดือกตีเจ็บด้วยตีกระเดือกหักเขาอยู่สี่เทีย หักจอกหักจอกเลย เออ ตีใส่ได้เลยล่ะบักเขียวเนี่ย ขึ้นดูอยู่ แต่ว่าสิเป็นพม่าผสมเชิงหน่อยหนึ่ง นี่ ตีกระเดือกอย่างเดียวเลย อยู่ประมาณสองสี่สองห้านี่ อยู่ประมาณสองโลห้า นี่หมู่บ้านนี่ใส่ได้เลย ตรงนี้ก็ไปปั๊ม ไปปั๊มมาหมู่บ้านนี่คือกันครับ อันนี้สิมีหล่อจักหน่อย ตีก็โอเคอยู่นี่บักเยี่ยเขียวครับนี่ ปั๊มมาหมู่บ้านนี่ อันหนึ่ง ตีใส่ได้กันครับนี่ นี่ก็ตีแถวแถวข้างคือกันครับ บักษาว่าท่านได้ปั๊มปั๊มว่าท่านได้ศพมันหัก หมูแดงตัวนี้มัน บ่ทันสู่ไก่ก็เลยปล่อยมัน เคยปั๊มลงน่วมไปเทียหนึ่งลำใหญ่ บ่ทันสู่ไก่ก็เลยปล่อย ปุ่นพากินข้าว ปลากินข้าวแตกตึมๆอยู่ เขาว่าท่านได้มี ของนี่ก็นี่แต่ตัวเมียตัวเถิกมีตัวเดียว ตัวเมียไว้ต่อย ตัวเมียอยู่หกเจ็ดตัวไปใส่หมดวุ่น ตัวเถิกตัวเดียว ตัวเถิกตัวเดียวก็บ่เข้ากลุ่มบ่เข้ากลุ่มซ้ำไปพูน อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วครับสองมื้อมานี่ เย็นๆเยือกๆเลย นอนข้างนอกครับไม่ได้นอนนี่เฮียน นอนกระท่อม เย็นดี ยุงก็บ่มีหรอกก็ดังไฟ ซุมนี้มันก็ ไก่ไม้สองตัวนี่ลำใหญ่ อันนี้เขาจองไว้แล้วบักเขียวนี่ เหลือตัวนี้ตัวนี้เจ็บไว้เล่นนี่ เข้านี่ สีบ่คือหมูอีบักเขียวตัวหนึ่ง เด็กน้อยอยู่นี่มาเอาไปสิมาเอาอีกบ่ให้แล้ว เลยให้มันไปส่ำนั้นล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ